ผู้ว่านครสวรรค์ พร้อมนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ ร่วมให้กำลังใจเด็กๆ ในการแข่งขันกีฬาเด็กและเยาวชนตำบลหนองกระโดนประจำปี 2568 มีป้าย เรารักผู้ว่าชุติพร วันที่ 27 สิงหาคม 2568 ณ สนามกีฬาโรงเรียนวัดหนองกระโดน อำเภอเมือง จังหวัดนครสวรรค์ นางสาวชุติพร เสชัง ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ เป็นประธานเปิดการแข่งขันกีฬาเด็กและเยาวชนตำบลหนองกระโดนประจำปี 2 มีพลตำรวจเอกสมศักดิ์ จันทพิงค์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ เดินทางไปร่วมให้กำลังใจนักเรียนและเยาวชน พร้อมชื่นชมการจัดกิจกรรมที่มุ่งเน้นการพัฒนาศักยภาพของเด็กและเยาวชนให้มีทักษะด้านกีฬา รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย และห่างไกลจากสิ่งเสพติดตลอดจนสร้างความสามัคคีในชุมชน มีนายรณกร ภาวิจารณ์ นายอำเภอ พร้อมครูนักเรียนและผู้ปกครองเข้าร่วมพิธีเปิด องค์การบริหารส่วนตำบลหนองกระโดนร่วมกับกลุ่มโรงเรียนเครือข่ายที่ 6 จัดการแข่งขันกีฬาเด็กและเยาวชนตำบลหนองกระโดนประจำปี 2568 มีประเภทชนิดกีฬาอาทิฟุตบอล เปตอง วิ่งเปี้ยว ชักเย่อ และกรีฑา มีนักกีฬาเข้าร่วมแข่งขันจำนวน 462 คน นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ ได้กล่าวให้กำลังใจแก่นักกีฬาและเยาวชนที่เข้าร่วมแข่งขัน พร้อมย้ำถึงความสำคัญของการออกกำลังกาย และการเล่นกีฬาที่จะเป็นพื้นฐานสำคัญในการพัฒนาไปสู่การเป็นพลเมืองที่เข้มแข็งของประเทศในอนาคต